ก่อนโทษคนอื่นสำรวจตัวเองซะหน่อยนะครับ เลิกคิดอะไรเข้าข้างตัวเองซะที เพราะบางคนเปิดร้านกาแฟแล้วก็เจ๊ง แต่อาจจะเที่ยวไปบอกใครต่อใครว่า เฮ้ย ธุรกิจกาแฟมันอิ่มตัวแล้ว คนที่สองออกจากงานมาขายก๋วยเตี๋ยว 3 เดือนก็เจ๊ง เวลามีคนถามว่าปิดร้านทำไม ก็บอกว่าคนขายก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะแล้ว ปัญหามันเยอะไม่ดีหรอก บางคนเอาเงินลงทุนมาเปิดร้านนม เปิดมาปีหนึ่งเจ๊ง ก็ไปบอกเพื่อนฝูงแล้วก็ใครต่อใครว่าธุรกิจร้านนมมันไม่ work อีกแล้ว ทุกคนที่ไม่สมหวัง ทุกคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ทุกคนที่เจ๊ง อาจจะมีนิสัยเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ โทษคนอื่น แต่ไม่โทษตัวเอง ไอ้แล้วที่มันเจ๊งอะถามสักนิดหนึ่งนะครับ คุณทำยังไงกับร้านของคุณ มันดีที่สุดของเรา แต่มันดีที่สุดสำหรับลูกค้า จริงหรือเปล่า คนที่บอกว่าธุรกิจร้านกาแฟมันไม่ดี แต่ทำไมคนเปิดร้านกาแฟร่ำรวยถึงเยอะแยะ แล้วทำไมบางยี่ห้อมันถึงมีขายทั่วโลกล่ะ คนที่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวบอกมันไม่ดี แล้วทำไมมันถึงมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายได้เป็นเดือนละล้านล้าน แล้วคนที่บอกว่าธุรกิจร้านนมไม่ดี แล้วไอ้ที่ร้านที่คนเขาทำดีๆทำไมลูกค้าเต็มร้านล่ะ คนล้มเหลว คนขี้แพ้ อาจจะมีนิสัยเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ โทษคนอื่น แต่ไม่โทษตัวเอง มันก็เหมือนคนที่ไปตกปลาบ่อเดียวกันนั่นแหละ คนที่เขาตกได้บอกปลาบ่อนี้ดีดี ส่วนคนที่ตกไม่ได้ก็เที่ยวออกไปบอกใครต่อใครว่าบ่อนี้ไม่มีปลาหรอกอย่าไปตกเลย อย่าไปโทษใครเลยนะครับ เพราะคนเราเนี่ยจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ มันต้องมาจากความคิดที่ดีขึ้นก่อน เพราะทุกการตัดสินใจทุกการกระทำของเรา มันก็มาจากความคิดของเราทั้งนั้นแหละ ถ้าเรามีความคิดแย่ๆ มันก็นำไปสู่การกระทำที่แย่ๆ แล้วชีวิตแย่ๆ มันก็ตามมา เพื่อนบางคนที่เขาเลิกคบกับเรา มันก็อาจจะเป็นนิสัยแย่ๆของเราก็ได้ แฟนเก่าๆที่เขาออกจากชีวิตเราไป มันก็อาจจะมาจากการทำตัวแย่ๆของเราก็ได้ แล้วการที่เราถูกไล่ออกจากงาน มันก็อาจจะเป็นเพราะความบกพร่องของเราก็ได้ ก่อนโทษคนอื่นสำรวจตัวเองซะหน่อยนะครับ เลิกคิดอะไรเข้าข้างตัวเองซะที แล้วก่อนจะโยนความผิดให้คนอื่น ทบทวนตัวเองดีแล้วหรือยัง อาชีพเดียวกัน ร้านอื่นขายดี ร้านเราขายแล้วเจ๊ง อาชีพมันไม่ดี หรือเรากระจอกกันแน่ ถามตัวเองดูครับ